สวัสดีครับวันนี้นะฮะก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับช่องเทคนิคง่ายๆสไตล์น้องเลนะครับ สำหรับช่องนี้นะฮะก็จะเป็นช่องแบ่งปันนะครับ วิธีการหาเงินออนไลน์นะครับ ซึ่งผม มีวิธีไหน ที่ทำแล้วประสบผลสำเร็จ ผมก็จะมาแนะนำที่ช่องนี้นะครับ นานๆทีก็จะลงคลิปทีหนึ่งครับ เพราะว่าไหนจะทำงานประจำ แป๊บหนึ่งฮะ ไหนจะทำงานประจำนะครับ แล้วก็กว่าจะเลิกก็ 4-5 ทุ่มนะครับ แล้วก็ต้องแบ่งเวลาด้วยนะครับมา ถ่ายภาพขายภาพอีกนะฮะอันนี้ก็จะเป็นงานเขียนนะครับ ก็จะแบ่งเวลากันนะครับ ส่วนงานเขียนนี้นะฮะ วันนี้ผมจะมาแก้งานที่ทาง True ID in trend นะครับ ที่เขาขอให้แก้ไขนะครับ วันนี้ก็จะมีอยู่ 3 บทความนะครับที่ให้ผมแก้ไขนะครับ วันนี้จะมาแก้ไขกันแบบสดๆเลยครับ ให้ทุกๆคนได้ดูครับ ได้เข้าใจกันว่า เอ๊ะ ที่ถามมาแต่ก่อนนี้ว่า เอ๊ะ ถ้า บรรณาธิการเขาตรวจแล้ว ขอให้เราแก้ไขเนี่ย เราจะเข้าไปแก้ไขที่ตรงไหนนะครับ อันดับแรกครับ เข้าไปที่ หน้า เว็บบอร์ดนะครับ ของ True ID in trend นะครับ แป๊บหนึ่งครับ นี่นะ วันนี้ก็เล่นผมไป3ข้อความเอ้ย3บทความเลยนะครับ วันนี้ อันนี้จะเป็นพาเที่ยวเอเชียทิกเดอะริเวอร์ฟรอนต์นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะครับ เขาก็จะขอให้เราแก้นะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ นี่นะ เขาจะให้เราแก้นะ เขาจะ มาเนี่ย สวัสดีนักเขียนที่น่ารักนะครับ ขอให้แก้ภาพหน้าปกโดยแนะนำใช้ฟอนต์ที่ตัวหนาเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ คือ ผมใช้ข้อความนี่ตัวบางเกินไปนะ มันตัวเล็กเกินไป เขาก็ทางบรรณาธิการเขาให้ผมใช้ตัวหนังสือที่หนามากกว่านี้ หรือใหญ่มากกว่านี้นะครับ เพื่ออ่านได้ชัดเจนนะครับ และ เพื่อความน่าสนใจของบทความนะครับก็จะแนะนำมา หนึ่งในบทความนี้นะฮะก็จะมีคำผิดอยู่หนึ่งที่คือคำว่าผ่อนคลายนะครับ คือผมพิมพ์ผิดนะครับ <laughs> ตรงนี้ ก็ต้องเข้าไปแก้กันครับ ต้องเข้าไปหากันว่ามันอยู่ตรงไหนกันนะที่ผมพิมพ์ผิด แล้วก็ข้อต่อไปคือ ขอให้นักเขียนบรรยายรายละเอียดของสถานที่เพิ่มเติม เช่น บรรยากาศของที่นั่นเป็นอย่างไรบ้าง มีร้านอาหารส่วนใหญ่เป็น แบบไหน หรือมี อะไรแนะนำบ้าง เสียค่าเข้าหรือไม่นะครับ ในบทความประกอบด้วยบทนำเนื้อหาและ บทสรุปนะครับ ขอให้นักเขียนบรรยาย บทสรุปเพิ่มเติม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนบทสรุปก็จะใส่ไม่เยอะนะครับเพราะว่า ผมเขียนไว้อยู่แล้วแต่อาจจะใส่เล็กน้อยแต่ส่วนคำว่าผ่อนคลายนี่ต้องเข้าไปแก้นะครับแล้วก็บรรยากาศร้านเป็นยังไงอันนี้ต้องเข้าไปเขียนเพิ่มนะครับ แล้วก็ ไปกันเลยครับ ก่อนอื่นก็มาเปลี่ยนที่ ภาพหน้าปกเราเลยครับ เพราะว่าเขาให้เปลี่ยนนะ ส่วนการทำภาพหน้าปกบทความก็ไปดูที่ คลิปย้อนหลังแล้วกันครับที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็จะลบนะครับตัวนี้ แล้วก็จะหาภาพ ที่ ผมทำไว้นะครับ จะดูก่อนว่าอยู่ตรงไหนนะ ส่วนใหญ่ก็จะหายากซะด้วยนะ <laughs> ทำกันแบบสดๆนะฮะวันนี้ จะได้ เข้าใจกัน ว่า วิธีแก้เขาเป็นยังไงนะครับ เอาลืมบอกไปนะครับ เราจะเข้ามาที่หน้าเดชบอทในการ แนะนำก็ได้หรือเราจะไป ดูที่อีเมลของเราเขาก็จะส่งอีเมลมาอีกทีนึงว่าเราต้องเข้าไปแก้ที่ตรงไหนนะครับ อันนี้ก็ จะหารูปนะ ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้เก็บ เตรียมไว้ซะด้วยฮะ ว่าทำไว้แล้วก็ปล่อยเลย <laughs> ก็ต้องรอนานนิดนึงนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ แต่ว่าผมทำไว้แล้วล่ะ วันนี้เลิกงานก็ รีบเข้ามาแก้เลย เพราะว่าเขาให้แก้มา2บท นะครับแล้วก็กลัว แฟนคลับทั้งหลายที่ถามมา จะรอคอยนะครับเพราะว่านานๆลงคลิปทีอะไรประมาณนี้ เพราะไม่ค่อยมีเวลานะครับ ถ้ามีเวลาก็จะทำให้ แต่ถ้าพบเส้นทางการหาเงินตรงไหนก็จะมาแนะนำอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็อย่าลืมติดตามกัน เดี๋ยวขอหาภาพหน้าปกแป๊บหนึ่งนะครับอาจจะใช้เวลานานนิดนึงเพราะว่าภาพมันเยอะ ผมก็ไม่ได้ จัดเก็บไว้ให้ดูหาง่ายๆด้วย อันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะอันดับแรกจะ เข้ามาแก้หน้าปกก่อน เดี๋ยวจะแก้ให้ดูที่บทความเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เอ๊ะตรงไหนน้อนะ เดี๋ยวรอสักแป๊บนะครับ อยากเห็นของดีต้องอดใจรอนะครับ เอ๊ะ เกี่ยวกันหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือจะถามอะไร เกี่ยวกับงานเขียนนะครับ อยู่ตรงไหนน้อนะฮะ ทำไมหายากจัง วันนี้นะแก้กันแบบสดๆนะก็ไม่ได้เตรียมอะไรไว้ <laughs> ก็จะหายากนิดนึง เลิกงานก็รีบมาทำเลย แล้วก็มาอัดคลิป อันนี้จะเป็นภาพที่ผมถ่ายและส่ง Shutterstock นะฮะ นี่ ส่วน Shutterstock นั้น เดี๋ยวจะมาแนะนำกันคลิปหน้านะ ตัวนี้นะ นี่ เจอแล้วนะ กดเสร็จสิ้น เดี๋ยวก็รอโหลดรูปแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นมานี้ ผมก็จะทำตัวหนาแบบนี้นะฮะ พาเที่ยว เอเชียทีค เดอะริเวอร์ฟรอนต์นะครับ ประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวผมจะไปหาคำว่าผ่อนคลายที่ผมพิมพ์ผิดนะครับ อยู่ตรงไหนเอ่ยนะฮะ ที่เขาให้แก้ไขนะครับ อยู่ตรงไหนเนาะ เดี๋ยวต้องอดใจรอแป๊บหนึ่งนะครับ อยู่นี่นี่เองนะฮะ บรรยากาศตรงนี้เย็นสบายและรู้สึกผ่อนคลาย เจอแล้วนะฮะ นี่ <laughs> ใส่ตัวรอเรือซะงั้นนะ นี่ต้องรอลิงนะฮะ นี่ ทีนี้ก็แก้เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ทีนี้เราจะมาเพิ่มคำว่า ทางบรรณาธิการเขาให้เราแก้บรรยากาศว่า บรรยากาศร้านอาหารที่นี่เป็นสไตล์แบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะหาที่ใส่ข้อความนะครับ ว่าจะต่อตัวไหนดี เดี๋ยวขอหาดูสักแป๊บนึงครับ อาจจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ในการหา เพราะว่าต้องใช้สมาธิในการหานิดนึงนะครับ <laughs> อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ อยู่ไหนเนาะคำว่าร้านอาหาร อันนี้ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นิยมสุดนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ช้าหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับนี่ก็ผิดอีกแล้ว ใส่ไม้โทซ้อนกันนะ ซ้ำซะงั้น โอ้โห แม่น้ำนะครับ เกือบไปแล้ว อ้าวทำไมเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ป้าบโอเคนะครับ ก่อนจะส่งก็ต้องตรวจให้ดีนะครับว่าเรามีคำผิดอะไรหรือไม่ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวหาคำว่าร้านอาหารริมแม่น้ำก่อน เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ เขาให้ใส่รายละเอียดอีกทีหนึ่งว่ามาที่นี่ได้เสียค่าเข้าหรือเปล่านะครับทีนี้เราก็จะมาใส่กันอาจจะใส่ให้ดูเลยนะครับ จะใส่ตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้การพิมพ์แบบ การพูดเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ต้องเสียเวลารอนานนะครับ ร้านอาหารที่นี่ เฮ้ยไม่ใช่ดินะ ผิดแล้ว ไม่ใช่ร้านอาหารตรงนี้นะฮะ ต้องบอกว่ามาที่นี่ไม่ต้องเสียค่าเข้า มาที่นี่ ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมค่าเข้า ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมค่าเข้า ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จไปแล้ว 2 อย่างในการแก้นะครับ ทีนี้มาหาคำว่า ร้านอาหารใส่นะครับ ว่าร้านอาหารที่นี่เป็นร้านอาหารสไตล์แบบไหนนะครับทีนี้ผมจะใส่ แบบนี้นะฮะ จะใส่ตรงคำว่าบทสรุปเลยแล้วกัน ตรงท้ายๆนะ ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมมากที่สุดนะของชาวกรุงเทพ อีกหนึ่งสถานที่นอกจากนั้น บรรยากาศริมแม่น้ำ ของที่นี่ เดี๋ยวผมต้องหาที่ใส่ สรุปให้เขาก่อนนะครับว่า จะใส่ตรงไหนดี สำหรับบรรยากาศ ร้านอาหารนะริมแม่น้ำ ช้าหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าเป็นการแก้สดก็อย่างนี้แหละครับ ร้านอาหารที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นร้านอาหาร แนวสไตล์ อาหารอิตาเลียน พิซซ่า สเต็ก สปาเกตตี้ มีครบเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมจะใส่บทสรุปไปตอนท้ายๆ ที่นี่เหมาะมากสำหรับคนที่จะมาเดินเล่น รับลมชมวิวริมแม่น้ำ เหมาะมากครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ พอท้ายสุดก็อย่าลืมนะครับ ลงบรรทัดใหม่และเขียนคำว่าเครดิตภาพถ่ายทั้งหมดโดยนักเขียน หรือจะเขียนว่า ภาพถ่าย และภาพประกอบทั้งหมดโดยผู้เขียน ก็ได้นะครับ ทีนี้ก็เสร็จแล้วครับ สำหรับการแก้ นะครับ สำหรับใครที่สงสัยอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ทีนี้เราจะกดส่งนะครับ เราก็มากดบันทึกก่อน กดบันทึก นี่ นี่นะครับ ก็จะบันทึกแล้วนะครับ นี่เขาก็จะบอกว่าบทความพาเที่ยว Asiatique The Riverfront ถูกอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าเราบันทึกเรียบร้อยแล้ว ในการแก้ไขใหม่นะครับ ทีนี้ก็จะมาส่งกัน กดส่งเลยนะครับ นี่ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวขอตรวจดูอีกทีก่อนนะครับ ว่าข้อความของเราถูกต้องหรือเปล่าเกือบแล้วนะฮะตรงนี้ต้องเว้นวรรคปึ๊บ งั้นส่งไปเสร็จอีกนะเมื่อกี้ <laughs> มาที่นี่ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมค่าเข้าครับถือ ผมได้พาแฟนเดิน ไปเดินเล่นอยู่บ่อยๆนะก็จะเขียนเป็นในแนวของ พูดง่ายๆคือ ให้เขียนเหมือน เราเป็นพิธีกรจัดรายการสดนะครับ ตรงนี้บิวอารมณ์ ของคนอ่านให้ได้นะครับเขาให้เขียนประมาณนั้น อย่าออกแนววิชาการจนมากเกินไปนะครับ พอกดบันทึกเสร็จนะครับกดบันทึกอีกทีนะพอเราเพิ่งแก้ไปเมื่อกี้ เดี๋ยวรอบันทึกแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนส่งผมขอตรวจอีกทีนึงแล้วกัน นี่ นะฮะ คำว่าผ่อนคลายเมื่อได้มาเห็นวิวริมแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวขอดูอีกทีก่อน จะได้ไม่ต้องตกอีกรอบสองนะฮะ ร้านอาหารที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นร้านอาหารแนวสไตล์ อาหารอิตาเลียนนะครับพิซซ่าสเต็กนะฮะ สปาเกตตี้มีครบเลยครับ ที่นี่เหมาะมากสำหรับคนที่จะมาเดินเล่น รับลมชมวิวริมแม่น้ำเหมาะมากครับก็จะประมาณนี้ ทีนี้ก็กดส่งครับ ส่งเพื่อรอรีวิวกดไปครับ กดส่ง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ช้าจริงนะฮะ พอกดส่งหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะก็ถือว่าเราส่งแล้วขอบคุณที่ส่งบทความกับ เรานะครับ บทความของคุณได้ถูกส่งไปยังทีมงาน True ID Intern เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีมงานจะทำการตรวจสอบบทความและแจ้งผลกลับ ไปทางอีเมลนะครับในกรณีที่มีบทความส่งเข้ามา ในระบบ เป็นจำนวนมากทีมงานอาจต้องใช้เวลาในการตรวจสอบมากกว่าระยะเวลาที่กำหนดไว้จึงขออภัยล่วงหน้าณที่นี้ด้วยนะเขาก็จะบอกแบบนี้นะครับ ถือว่า เสร็จสิ้นการส่งนะฮะ ก็กลับไปที่หน้าบทความของฉันนะ ก็ถือว่าจบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะถือว่า ยาวพอสมควรนะ ก็จะมารอ การอนุมัติแบบนี้นะครับ สำหรับใครที่สงสัยอะไรนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาด การหาเงินออนไลน์แบบนี้นะฮะก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คอยดูว่าคลิปหน้าผมจะมีวิธีหาเงินออนไลน์อะไรมาแบ่งปัน อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ